สวัสดีครับ มื้อนี้มากินก้อยปลานำกัน
แม่น
ลูกพี่แอ้
กำลังฟัก
กำลังฟักปลา เอ้ย ทีมงานเฮาครับมื้อนี้
มื้อนี้อยู่นาลุงแมว
เออ ขอบคุณ
เกินอยู่นะ
ลุงแมว เจ๊จอย
ทีมงานกำลังบอกเพิ่นอยู่แม่ โอ้ย
มาเด้อ ผู้ใดติดตาม มันก็ที่วัดป่า
ขอแซ่บๆ นี่ครับ เจ้าภาพใหญ่เพิ่นกำลังปิ้งปลาอยู่นี่
มาเด้อ
เออ ครับผม
กินให้ม่วงก็มีได้นี่
เออ
กินให้ม่วง
เออ จักหน่อยครับผม จังสิก้อยสู่กิน ลูกพี่แอเป็นผู้ไปหามามื้อนี้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับพุ่น
มีแต่ตัวงาม มีแต่ตัวงาม
โอ้ สุดยอดครับ ครับ ผู้เพิ่นไปหาปลาเป็นจังไดครับลูกพี่ ปลาเฮาเป็นจังได พอได้กินบ่มื้อนี้
กินอยู่ครับ ได้กินอยู่
เออ หมานอยู่เนาะ <laughs> นี่แหละ
มา มาพี่น้อง มากินก้อยปลานำกัน
แซ่บๆ นี่แหละครับ ผู้เพิ่นหากินหมานครับ โสดเด้อครับนี่ ผู้แสวผู้สาว
มีแต่สายโสด
เออ ผู้แสวผู้สาวมักติดต่อเข้ามาช่องยูทูบนาเฮี้ยแรคคอร์ดได้เลยครับนี่ เดี๋ยวสิติดต่อให้
ไปลักตุ้มเพิ่นมาบ่ครับ
<laughs> ของแท้พี่น้องนี่ เพิ่นหากินหมานครับ เว้าซื่อๆ ว่ามองนี่เอาถิ่มลงซื่อๆ ได้ควักมือไว้นะพี่น้อง
ปลาออก
แม่น แม่น มันหลายหลายเลยนะ คนหากินหมานนี่
เรามากินหมานเนี่ยมา
นี่แหละลูกพี่ใหญ่ผมครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้อง วิธีการคั่นมดแดงครับ ก้อยปลาเขาแซ่บๆ ครับ โอ้ ของแท้ครับ ของแท้ ลูกพี่แอจัดการเองมื้อนี้
มีฮอดไข่
พี่น้อง โอ้ย อีสานบ้านเฮาครับ หากินแบบแซ่บๆ เลยครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด
อันก้อยครับ อันก็ก้อย เดี๋ยวเอาอีก มันบ่ไปสู่ไก่ดอกมดแดง กกจาน ดอกจานประหารใจ
บ่ได้หากินไกลเด้อพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับ นี่ก็เป็นสางเป็นสาครับ มดแดงเข้ามาอยู่ เอ้า เป็นจังไดครับ พอละไป นี่ที่ละพี่น้อง เอ้ย อั่วตัวอยู่ครับ
ไปเอาไข่มันใส่อีกก่อน ไป เอาไข่มัน
อ่ะ นี่เห็นแล้วพี่น้อง นี่ที่ละครับ โอ้ย มีแต่ไข่ครับ ของแท้ๆ สดๆ เลย
ไข่มดแดง
อ่ะ คั่นลูกพี่คั่น
แตกใส่กันเลย น่าจะพอแล้ว
นะ นี่นะพี่น้อง ได้ส่วนแล้วครับบาดนี้ ของแท้
แล้วเดี๋ยวไข่มดแดงโฮย
อ่ะ พอแล้วแม่นบ่ลูกพี่ พอแล้ว โอเค
ได้บ่
กินข้าวกินน้ำนำกันครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ
เราก็มีกินอยู่ครับ กินก้อยปลาต้องพร้อมเหล้าขาว จักหน่อยสิจีบผู้สาวคู่
มาครับ มาครับ กินข้าวนำกันแซ่บๆ
ตำรวจก็มานำกันเด้อครับ
เฮ้ย คำเนี่ย
กินข้าวปลา
แซ่บ หยิบจากคำเนี่ย
เป็นตาแซ่บใช่ปะ
วันข้าวเย็นบ่ลูกน้อง เขาให้มัน
จักเขาใส่ที่
โอ้ย น้ำนี่ล่ะเนาะ เขามันให้
ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลา ใส่หมูแดง ใส่หมูแดง
โอ้ คักคักคัก
มา มา มาครับพี่น้อง
อีสานบ้านเฮาครับ เออ
ให้เพราะว่าเท่าคือกันเหรอวะ
เอาลูกพี่ ลองมันจะคำมันก่อนนะ
ก้อยปลาปิ้งปลาครับ มา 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 กินนำกัน แซ่บ
หยับมา ผู้ใดสิเอาค่อยให้เบิ่งหนึ่งหัน
ไปนี่ละ เจ้า เจ้า อะไร
แก้วกระได กำลังเบิ่งหำเจ้าของอยู่เลย ยังไปเห็นอยู่
มาครับ มากินก้อยปลาครับ
ของแท้ครับ นี่แล้ว อัน
อีสานบ้านเฮา บ่มีเงินก็ซ่าง
นายพราน นายพรานนี่แหละเพิ่นนายพรานใหญ่ อ่ะ
บ่มีเงินก็ซ่าง หากินได้ตลอด
เอาแม่ยายแก้ว
จ้า
จักคำเด้อครับ แซ่บๆ เด้อ อยู่บ้านเฮาบ่อึดกินอึดอยากเด้อพี่น้อง
อย่าไปทุกข์ไปยากเด้อ
เออ
ขึ้นคอกก็ได้กิน ลงน้ำก็ได้กิน
แอ้พี่
เออ แซ่บ เอาแม่ยายจ้อย
กินตัวดีเพชร
จ้ำจักคำเด้อ แซ่บๆ มันจะบาดก่อนนะ
เอาให้เขาเนี่ย
บ่ได้ตั้งแต่ท่านั่งแล้ว
ยำบ่แหลก
นี่ขนาดยำบ่แหลกได้อพี่น้อง มันมาคำเขาบักใหญ่เลย เอาลูกพี่แอ้บาดนี้จักคำเด้อ ก้อยปลาเฮา
บ่ บ่เอาแล้วครับ บ่ บ่
สุดท้าย สุดท้าย สุดท้าย
บ่ บ่
แล้วครับ เบิ่งสิกัดบักเขือใส่ แก้วบ่มีเด้อนี่
นี่ นี่สักกะลีวัดป่าเด้อพี่น้องนี่ ยังจำกันได้อยู่ เอาลุงแมวจักคำแซ่บๆ เด้อบาดนี่
เฮ้ย ลูกดังมาแล้วสักกะลี
เออ
เอาทำมาน้ำให้ เอาน้ำให้ป้าแม่ไว้
เออ พี่น้อง เอาแล้วกัน
นี่
คนค่ะ
ว่ามันคนอยู่ใกล้เด้อพี่น้อง อยู่ทางที่ตะเกียบเด้อ เพิ่นว่าเอามาอยู่บ้านเฮานี่ น้องเรานี่ อุดมสมบูรณ์เถียงเพิ่นครับมื้อนี้
เอาน้ำ
ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ